นี่คือวัดเจ้าตอจีครับวัดสำคัญของกรุงอมรปุระที่อยู่ปลายสะพานอุเบง
ကျွန်တော်တို့ကြီး လေးကြီးပေါ့ နော်ကြီးလေးကြီး ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်ဘုရားတွေအားလုံး လည်းပြို သွားတယ်
วัดนี้มี สิ่งที่สำคัญคือซุ้มประตูทางเข้าองค์พระทั้ง 4ด้านนะครับมีจิตรกรรมฝาผนังซึ่งมีศิลปะของชาวอยุธยาคราวเสียกรุงครั้งที่2มาร่วมวาดภาพอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับ
နောက်ပြီး တော့ကျွန်တော် တို့
เราจะมาเริ่มต้นอัปเดตข่าวกันนิดนึงก่อนนะครับของตรงกลางเมืองมันเดเลตรงแถวพระราชวังนะครับหลังจากที่รัฐบาลมันเดเลเนี่ยประกาศให้คนที่อาศัยอยู่รอบๆพระราชวังตรงบริเวณคูน้ำนะครับได้ไปอยู่ตรงเต็นท์ที่รัฐบาลจัดไว้ตรงถนนที่80นะครับ ตอนนี้เขาให้ตำรวจทหารนะครับอาสาสมัครเนี่ยเขาได้มีการปรับภูมิทัศน์ตรงกำแพงของพระราชวังมันเดเลที่ได้รับการถล่มลงมาตรงทางด้านทิศใต้ครับ
အားလုံးလည်းပြိုသွားတယ်အားတွေအားလုံးလည်း ပြိုသွားတယ်
และนี่คือแลนด์มาร์คของเมืองอมราปุระนะครับเจดีย์ปโทดอจี เจดีย์ปโทดอจีก็มีความเสียหายตรงบริเวณด้านยอดข้างบนนะครับได้หักพังลงมานี่คือแลนด์มาร์คของเมืองอมราปุระนะครับที่อยู่ติดกับทะเลสาบตองตะมาน
နော် မဟာ ဂန္ဓာရုံကျောင်း တိုက်ကြီးဆို ရင်လေဟိုဗုဒ္ဓသာသနာ နဲ့ပတ်သက် ရင်
วัดชเวกุจีก็มีความเสียหายนะครับเยอะมากเหมือนกัน
အရန် ပေါ့နော်ဒီနေ့ ချိန် ဒီထွတ်မြတ် ထားဒေ သာ စံထား တဲ့မဟာ ဂန္ဓာရုံကျောင်းတိုက် ကြီး မှာလေ
ตามรายงานข่าวบอกว่าเสียหายประมาณ 60% นะครับ วัดนี้อยู่ติดกับวัด
ကျောင်းတိုက်ကြီး တစ်တိုင်းလုံးဒီပါ ပေါ့နော်
มหาสันดายนเลยนะครับ ส่วนวัดมหาสันดายนนี้คือเป็นวิทยาลัยของสงฆ์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพม่า ม
နဲ့ ပတ်သက် ရင်
ีพระสงฆ์นะครับเรียนอยู่ประมาณ 1,000 กว่ารูปนะครับ
အရန် ပေါ့နော်ဒီ နေ့ချိန်ဒီထွတ်မြတ် ထား ဒေသာစံထားတဲ့မဟာဂန္ဓာရုံကျောင်း တိုက်ကြီး မှာလေ
ความเสียหายก็คือว่ามีความเสียหายจากบริเวณกุฏิพระนะครับ
ကျောင်းတိုက်ကြီး တိုင်းလုံး ဒီပါ ပေါ့နော် ပြတ် ပျက်စီး
แต่ว่าตอนนี้
ခဲ့ပေ မဲ့ထိခိုက်ပျက်စီး
ทาง
လုံးလုံးပျက်စီးခဲ့ တယ်
วัดนะครับได้ย้ายพระนะครับที่เล่าเรียนมานะครับไปอยู่
လက်ရှိချိန်မှာ တော့ ဒီမဟာ ဂန္ဓာရုံကျောင်း တိုက်ကြီး မှာရှိ တဲ့ဆရာတော်တွေ သံဃာတော် တွေအားလုံး ဟာ
จำพรรษาอีกวัดหนึ่งเรียบร้อยนะครับ
ဘောနော်ဒီကျောင်းတိုက် တွေက ပြီး
นี่คือพระนอนจองซันตานะครับ
ဒီပရ ဝဏ်လို့ လည်း နေရာတွေမှာယာယီတဲတွေ
พระนอนจองซันตาของเมืองอมราปุระเนี่ย
နေထိုင် ရတယ်
ไม่ได้รับความเสียหายนะครับแต่ว่าบริเวณซุ้มนี่ครับนี่คือก่อนแผ่นดินไหว ตรงซุ้มตรงด้านหน้านะครับศาลานี่มีการพังทลายลงมา
တဲတွေလုပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့သတင်းသုံးနေထိုင်ရတယ်
สำหรับเมืองอมราปุระนะครับ
ဒီဘက်
มีความเสียหายในแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ย
ရန်ခက် ရေ စား
ไม่น้อยไปกว่าเมืองสกายและก็เมืองมันเดเลเลย
ရန်ခက်
ตามรายงานข่าวบอกว่ามี
ခြေ မျိုးတော့ မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်
ความเสียหายประมาณ
အဲ
60% นะครับของพื้นที่
စန္ဒအကြောင်းဆို ရင်လေ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะครับทั้ง
အဲ ဒီ သာသနာအမွေ
คนธรรมดาและทั้งพระเณรนะครับประมาณ 750 คน
အဆောက်အုံတွေအားလုံး လုံးလုံး ပျက်စီးသွားတယ်အခြေအနေမျိုးရှိ
นี่คือความเสียหายของวัดชเวกูจี
ပေါ့နော် အဲဒီကတော့ ပေါ့တန်ဃာလေး
วัดชเวกูจีนี่คืออยู่ทางด้านทิศใต้นะครับของกรุงอมราปุระ
နောက်တစ်ခု က
วัดนี้มีความสำคัญของทางด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็วัดจีนนะครับ วัดจีนก็มีความเสียหายด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือภาพก่อนแผ่นดินไหวนะครับของวัดชเวกูจี อันนี้คือเจดีย์ศิลปะราชวงศ์คองบองนะครับของวัดนี้แล้วก็นี่คือความพังเสียหายตอน
အခြေအနေ မျိုးတွေပေါ့
หลังจากแผ่นดินไหวครับ เนี่ยนี่คือความรุนแรงนะครับที่ทำให้ถนนอมรปุระเนี่ยมีลักษณะแบบนี้เลย นี่คือวัดเจ้าตอจีนะครับ ก่อนแผ่นดินไหววัดเจ้าตอจีเป็นวัดที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวเนื่องกับชาวอยุธยาคราวเสียกรุงครั้งที่2ของประเทศไทยเรานะครับวัดนี้ผมคิดว่าหลายๆท่านคงจะเคยมาอยู่ปลายสะพานอุเบกนะครับทางด้านทิศใต้นะครับ วัดนี้นะครับตรงซุ้มทางเข้าไปถึงตัวองค์พระประธานด้านในทั้ง4ด้านนะครับทางเข้าเนี่ยมีจิตรกรรมฝาผนังของชาวอยุธยาคราวเสียกรุงครั้งที่2มาร่วมวาดภาพอยู่ด้วย โดยมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เราจะมาดูลักษณะของการวาดว่าเป็นยังไงแล้วเราจะมาตรวจสอบดูว่าภาพวาดตอนนี้นะครับมีลักษณะความเสียหายแบบไหนบ้างนะครับ
တော့ကျွန်တော်တို့ဟိုအမရပူရ
นี่คือสภาพของ
ကတော့ နန်းတော်ရ အဟောင်းရဲ့လို့တော့နန်းတော် ရအဟောင်း ရဲ့ ပေါ့ရှိ တာပေါ့နော် အဲနန်းတော်ရ
วัดเจ้าตัวจีหลังจากโดนแผ่นดินไหวนะครับ เราจะดูว่าความเสียหายเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าดูจากภายนอกแล้วเนี่ย
ဟောင်း ရှိတဲ့ ကျောင်းကြီး တွေပေါ့ လက်ရှိကတော့ အဲမှာစစ်တပ် ကတော့ထိုင်ချတပ်စွဲထားတာရှိတယ်
ตามข่าวแจ้งมาว่าในความเสียหายเนี่ยไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าบริเวณ
အဲ လိုပဲ မရပူ ရမြို့နယ် မှာ မရပူရ မြို့မှာ ပေါ့နော်ဒီ
สี่ทิศทางเข้านะครับตรงซุ้มประตูเนี่ยมีความเสียหายเพียงแค่เล็กน้อย
ကျောက် တော်ကြီး တောင်ရင်း ကြီး
นี่คือรูปภาพจิตรกรรมฝาผนังตรงบริเวณซุ้มทางเข้าทั้ง4ด้านนะครับของตัวเจดีย์นี้ มีลักษณะการเขียนภาพนะครับที่เป็น มีของ จิตรกรรมของพม่าด้วยนะครับแล้วก็จิตรกรรมของไทยร่วมด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตรงบริเวณ ภาพหนึ่งนะครับเป็นภาพของเด็กน้อยที่ มีลักษณะของการเล่นกันนะครับ ระหว่างเด็กพม่ากับเด็กไทย นี่ครับซึ่งเด็กพม่าเนี่ยได้ มีตัวคล้ำหน่อยนะครับและเด็กไทยนี่ตัวขาวแล้วก็ลักษณะการทำผมนะครับเด็กไทยก็ เป็นผูกมัดเป็นแกะนะครับเด็กพม่านี่เขาผูกจุก และสำหรับผู้หญิงนะครับการใส่ผ้าถุงก็ไม่เหมือนกันนะครับและลายก็ไม่เหมือนกันความยาวก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกันเลยนะครับระหว่างพม่ากับไทย
ကတော့ နန်းတော်ရ အဟောင်းရဲ့လို့တော့နန်းတော်ရ အဟောင်းရဲ့ ပေါ့ရှိ တာပေါ့နော်
และนี่คือสภาพวัดเจ้าตอจีครับ
အဲနန်းတော်ရအဟောင်း မှာ ရှိတဲ့
นี่คือภาพปัจจุบันนี้ของวัดเจ้าตอจีนะครับ
ဟာ တွေပေါ့ လက်ရှိကတော့ အဲမှာ စစ်တပ်ကတော့ထိုင်ချတပ်စွဲထားတာရှိတယ်
ปลายสะพานอุเบงซึ่งผม
အဲ လိုပဲ မရပူ ရမြို့နယ် မှာမရပူ ရမြို့မှာ
คิดว่าพวกเราคงได้เคยมากันแล้วและนี่การพังทลายของเจดี
ပေါ့ နော်ဒီ ကျောက် တော်ကြီး တောင်ရင်း ကြီး အဲ
มีเจดีพังทลาย4เจดีทั้งหมดนะครับ
တို့ကြီး
แล้วก็สภาพของจิตรกรรมฝาผนังตรงบริเวณซุ้มทางเข้าของเจดีย์องค์ประธานเนี่ยมีความเสียหายเพียงแค่เล็กน้อย และนี่คือภาพของวัดเจ้าตอจีก่อนแผ่นดินไหวครับ จิตรกรรมฝาผนังนะครับมีการร้าวมีการ ลอกออกมานะครับเป็นบางส่วน ตอนแรกผมคิดว่าซุ้มตรงประตูทางเข้านะครับจะพังถล่มลงมาทั้งหมดเหมือนกับวัดมหามยมุนีแล้ว แต่เห็นภาพนี้ก็คือคงเบาใจนะครับว่าซุ้มประตูทางเข้าเนี่ยก็ยังเป็นซุ้มอยู่นะครับยังเป็นลักษณะโครงสร้างของซุ้มประตูทางเข้าทั้ง4ด้านอยู่ ผมจะอัปเดตข่าวของทางพม่านะครับหลังแผ่นดินไหวเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมจะเน้นทางโบราณสถานที่สำคัญสำคัญและเกี่ยวเนื่องกับ ชาวอยุธยานะครับให้มากๆถ้าเกิดมีข่าวอะไรที่รวดเร็วผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับแล้วก็กดการแจ้งเตือนผมขอเชิญนะครับเพื่อเราจะได้ร่วมอัปเดตข่าวแบบนี้ด้วยกันนะครับอย่างทันเหตุการณ์ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ